บ้านหินเหล็กไฟ ก่อกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีครอบครัวนายสุนี นางพันธ์ อุปชิน ได้มาอาศัยอยู่ที่ป่าดงเย็นเป็นครอบครัวแรก เพื่อถางป่า ทำสวน ทำไร่ ในขณะที่ถางป่า มีดถางป่าไปกระทบกับหินชนิดหนึ่ง ส่งแสงประกายไฟออกมา จึงได้ขนานนามป่าดงเย็นว่า ป่าหินเหล็กไฟ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากทำเลที่ตั้งเป็นที่ราบสูง มีดินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีผู้คนอพยพมาอาศัยอยู่ ป่าหินเหล็กไฟ เป็นจำนวนมาก กลายเป็นชุมชนหนาแน่น มีโรงงานน้ำตาลทรายแดงเกิดขึ้นหลายแห่ง มีการสร้างงาน สร้างรายได้ จากการขายพืชผลทางการเกษตร เศรษฐกิจดี ประชาชนมีฐานะดี อยู่ดี กินดี จึงทำให้ชุมชนหินเหล็กไฟ มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวหินเหล็กไฟ ในสมัยนั้น ด้วยอภินิหารเจ้าพ่อหลวงอุดม ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ มีศักดานุภาพที่ท่านประทานพรให้กับลูกหลาน ชื่อเสียงขจรไกลไปทั่วแคว้นดินแดนอีสานใต้ ขอพรใด ท่านก็ให้พรสมใจปรารถนา ชาวประชาหินเหล็กไฟ จึงได้พร้อมใจกัน สร้างศาลเจ้าพ่อขึ้นหลังเล็กๆธรรมดาธรรมดา พัฒนามาเป็นศาลเจ้าพ่อหลวงอุดมแบบถาวร เป็นอาคารปูนซีเมนต์ พื้นราบหน้าจั่ว หันหน้าไปทางทิศตะวันตก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายสฤษดิ์ตั้งตรงเวชกิจ ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลหินเหล็กไฟ ในขณะนั้น ได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชน ชาวตำบลหินเหล็กไฟ พร้อมใจกันสร้างศาลเจ้าหลวงอุดมหลังใหม่ ให้ทันสมัยสวยงาม เป็นอาคารปูนซีเมนต์ ยกพื้นสูง รูปทรงอาคารตามแบบสถาปัตยกรรมของขอม พร้อมได้หล่อรูปเหมือน องค์เจ้าพ่อหลวงอุดม ประดิษฐานเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลจนถึงปัจจุบัน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากรุ่นสู่รุ่น ความเชื่อความศรัทธาต่อเจ้าพ่อหลวงอุดมได้ทวีความศรัทธามากยิ่งขึ้น นางภาคินีตั้งตรงเวชกิจ นายกเทศมนตรีตำบลหินเหล็กไฟ ได้นำพี่น้องพร้อมใจกันปั้นรูปเหมือนองค์เจ้าพ่อหลวงอุดมจำลอง ไปประดิษฐานตามชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลตำบลหินเหล็กไฟพร้อมได้ประกอบพิธีปลุกเสกรูปปั้นองค์เจ้าพ่อหลวงอุดมจำลอง ในวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ชุมชนได้กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดไป สีโรเม อรหังสัมมา สัทธา สัทธา ธัมมา สังฆา เทพเทวานัง เจ้าพ่อหลวงอุดม กายสิทธินัง เจ้าเมืองหินเหล็กไฟ รักษาเทวานัง สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง อรหังพุทโธ ข้าแต่เจ้าพ่อหลวงอุดมผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ จงดลบันดาลประทานพรให้กับลูกหลานในเขตเทศบาลตำบลหินเหล็กไฟ มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ทั้งลาภยศ สรรเสริญ บารมี และมีความสุขตลอดไปเทอญ สาธุ